สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังเครื่องเสียง D-Max 2020 4 ประตู งบ 42,500 บาท ครับเป็น วัยรุ่น ครับ รุ่นแรกเลยครับ <laughs> วัยรุ่นรุ่นแรก <laughs> มาจากอ่างทอง นะเป็นคน ชอบเครื่องเสียง ครับ วันที่มาฟังรถต้นแบบของทางร้าน ครับลุงก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องแบบนี้สิติดเครื่องเสียงมันต้องเพาะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆว่า มีอะไรกันบ้าง ในงบ 42,500 บาท ก็ใช้ front เดิมนะครับใช้ front เดิม เข้าตัว High to Low ก่อนจะมาเข้า Preamp ครับตัว High to Low นี่นะครับ ท้องตลาดถูกๆตัวหนึ่งก็100 กว่าบาท แต่ของผมใช้อย่างดีเลยครับตัวละเป็นพัน แล้วเข้า Power Amp 4 Channel ใต้เบาะ ครับขับลำโพงเสียงกลาง8 นิ้ว นี่ใส่8 นิ้วเลยนะครับ เดิมๆเนียนๆ8 นิ้วแม่เหล็กใหญ่ๆ นะ แล้วก็เสียงแหลมเป็นของ Ground Zero ต่อหูช้างใหญ่ สูตร chainatsound นะครับมุมกระจายเสียงกว้าง ฟังไกล แล้วก็ Power Amp 1 Channel อีกตัวหนึ่ง ก็จะมาขับ ลำโพง 10 นิ้ว แม่เหล็ก2 ก้อน ตู้ซับสูตรของ chainatsound ครับ ตู้ซับเปล่าๆแล้วก็มีขายนะครับใบละ 6,500 บาท คนที่ฟังชอบทุกคน คนที่ ต้องการของถูกก็บ่นแพง ก็แสดงว่าผมไม่ได้ทำมาขายให้คุณครับถ้าคุณบ่นแพง นะผมทำมาขายให้คนที่ชอบของดีเสียงดี อันนี้เบาะเดิมนะครับขยับเบาะแค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวคือนิ้วกว่าๆเราปิดไปก็ปกติดี เข้าง่ายปิดง่าย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับ เสียง ชัดมากเพราะมาก
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลดมา5,000เรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อยขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่20,000 วัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจสลายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
ฟังกันไปแล้วนะครับ เสียงดนตรีเพราะๆชัดๆ เครื่องเสียงที่ดีนะครับ จูนเสียงเสร็จแล้วอันดับแรกเสียงร้องต้องชัด ต้องเพราะ นะเสียงเบสต้องนุ่มลึก เสียงฉิ่งเสียงฉาบต้องฟังสบายไม่แสบหู ถ้าชอบแบบนี้ เชิญที่ Chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ